กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราว สิบสอง ธุรกิจที่น่าสนใจ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ลงทุนน้อยรายได้ดีชี้ช่องทางรวย ธุรกิจที่น่าสนใจและน่าลงทุนสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นปีที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ธุรกิจจำนวนมาก เริ่มมีการหยิบเอาเทคโนโลยีอันทันสมัยเข้ามาใช้ ทำให้เกิดการแข่งขันมากยิ่งขึ้น หากใครที่ยังทำธุรกิจในรูปแบบเดิมๆ อาจต้องลองเปลี่ยนความคิดกันใหม่ และมาดูสิคะว่า สิบสอง ธุรกิจที่น่าสนใจในปัจจุบันต่อไปนี้ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณให้ดีขึ้นในอนาคตค่ะ สิบสอง ธุรกิจที่น่าสนใจยุค สองพันยี่สิบสี่ ทำธุรกิจอะไรดี ตอบโจทย์รวยไวต้องไปดูกันค่ะ เทรนด์คร่าวๆของการทำธุรกิจสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรดี นี่คือไอเดียที่กำลังถูกจับตามองและเป็นธุรกิจที่มีความก้าวกระโดด โดยเฉพาะชาวคอนโดที่กำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆมาลงทุนทำเงิน เพื่อให้เกิดความร่ำรวยทันยุคทันสมัยนะคะ ซึ่งเราต้องบอกก่อนค่ะว่าธุรกิจด้านความงามในปัจจุบันนั้นมาแรงเป็นอันดับต้นๆ เพราะมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ทำให้ทุกความสวยที่ต้องการเป็นไปได้ และต่อมาคือสุขภาพที่ผู้คนเริ่มหันมาตระหนักในการดูแลสุขภาพของตนเองมากยิ่งขึ้น ตามด้วย อีคอมเมิร์ซ ที่เชื่อมโยงเข้ากับธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มแนวสุขภาพนะคะ นอกจากนี้ยังมีธุรกิจที่น่าสนใจอื่นอีกมากมายที่เติบโต ชวนให้นักลงทุนทุกคนได้ไปลองทำความรู้จักกันให้มากขึ้นค่ะ หนึ่ง ธุรกิจได้ด้านความงาม เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ ไม่เคยแผ่วมาตลอดทุกปีอยู่แล้ว เป็นดาวเด่นสำหรับการลงทุน ได้ผลตอบรับอย่างดีและยิ่งในปัจจุบัน ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพองค์รวม ซึ่งรวมไปถึงความสวยงาม ยิ่งทำให้ผู้คนยอมจ่ายแพงเพื่อได้สินค้าที่มีคุณภาพ ดีต่อสุขภาพและการใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสาน เช่นการนวดกระชับใบหน้า ศัลยกรรม คลินิกเสริมความงาม คลินิกศัลยกรรม เป็นต้น สอง ธุรกิจด้านอาหารและเครื่องดื่ม อาหารเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์อยู่แล้ว สำหรับธุรกิจอาหารนั้นถือว่ามาแรงในทุกๆปีค่ะ แม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงโควิด ผู้คนยังจับจ่ายใช้สอย ด้วยการใช้บริการ เดลิเวอรี่ ในปีต่อจากนี้เป็นต้นไป ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจในปัจจุบัน เน้นเมนูอาหารที่กินง่าย พกพาสะดวก เหมาะสำหรับชาวเมืองที่มีเวลาจำกัด อาจเป็นข้าวกล่องหรือขนมปังแบบอิ่มท้อง เก็บไว้ได้นานด้วยยิ่งจะดี สาม ธุรกิจเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ภายหลังจากการล็อกดาวน์อย่างหนัก เมื่อมีการผ่อนปรนมากขึ้น ผู้คนก็เริ่มกลับมาเข้าสู่การออกกำลังกาย เข้าฟิตเนส จากที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านช่วงเวลาที่ผ่านมา ราวกับว่าผู้คนโหยหาการออกกำลังกาย ซึ่งนอกจากฟิตเนสที่เป็นเครื่องเล่นแล้ว การทำธุรกิจในรูปแบบคลาสเรียนโยคะ เวทเทรนนิ่ง พิลาทิส และการออกกำลังกายรูปแบบอื่นเข้ามาด้วยก็ช่วยกระตุ้นให้คนรักสุขภาพ กล้าจ่ายกับประสบการณ์ใหม่ๆ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าลงทุน ที่ไม่ควรมองข้ามกันค่ะ สี่ ธุรกิจด้านการสอนแบบออนไลน์ นับว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจในในปัจจุบันนะคะ เพราะโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนเริ่มอยากใช้ชีวิตที่สมดุล เบื่อหน่ายกับการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเรียน เมื่อสามารถใช้ชีวิตได้เทรนด์ธุรกิจที่น่าลงทุนคือการเปิดคอร์สเรียนออนไลน์ทางไกล บอกได้เลยค่ะว่าเป็นเทรนด์ที่จะช่วยสร้างรายได้ ได้เป็นกอบเป็นกำ และก็อยู่ในช่วงของขาขึ้นอีกด้วย ห้า ธุรกิจด้านแฟรนไชส์ การซื้อขายไปอย่างเดียวอาจจะไม่ทำให้ธุรกิจของคุณก้าวกระโดดนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่ายุคนี้ควรทำธุรกิจอะไรดี ลองเปลี่ยนจากการขายปลีกทั่วไป แล้วเอาความรู้ประสบการณ์ที่มีมาใช้ต่อยอดไปทำธุรกิจแฟรนไชส์กันดูบ้างค่ะ ซึ่งมีหลากหลายแขนงให้เลือก ยิ่งเป็นแบรนด์ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีในตลาด การต่อยอดยิ่งทำได้ง่าย เพราะผู้คนที่ไม่อยากปั้นแบรนด์ใหม่ในตลาด มีการแข่งขันสูงให้เหนื่อย การเลือกซื้อแฟรนไชส์จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เช่นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านชานมไข่มุก ร้านรับส่งพัสดุเป็นต้น หก ธุรกิจด้านการขายอะไหล่รถยนต์ ธุรกิจนี้น่าลงทุนในปัจจุบันอย่างยิ่งค่ะ อย่างงานขายอะไหล่รถนั้น หลายคนต้องมองให้เข้าใจด้วยนะคะว่าคือธุรกิจที่ทำงานได้ และสามารถเติบโตไปได้ในอนาคต หากเดินเกมได้อย่างถูกต้อง เพราะปัจจุบันนั้น ผู้คนต่างมีรถยนต์เป็นของตัวเองกันทั้งนั้น แน่นอนค่ะว่าหากรถเกิดมีปัญหา เสียระหว่างทางหาอะไหล่ไม่ได้ หรืออะไหล่เสื่อมสภาพ ยังไงก็ต้องเข้าซ่อมหรือว่าเปลี่ยนใหม่ โดย อ่า โดยมากนะคะ ซื้ออะไหล่จากนอกศูนย์ เพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่า จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่มองเห็นความเป็นไปได้ค่ะ เจ็ด ธุรกิจด้านตกแต่งบ้าน นี่คืออีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจในปัจจุบันค่ะ เพราะจากการที่ผู้คนเริ่มใช้ชีวิตอยู่กับบ้านมากขึ้น พฤติกรรมการอยู่บ้านในแต่ละวัน ในวันหยุดได้รับความนิยมมากกว่าการออกไปเที่ยวนอกบ้านนะคะ ทำให้การตกแต่งบ้านนำไปสู่การเป็นพื้นที่พักผ่อนมากกว่าแค่การนอนหลับ ธุรกิจดูแลและตกแต่งบ้านเฟื่องฟูก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ หรือคอนโดมิเนียม ทั้งหมดนี้ล้วนใส่ใจลูกค้า ผู้คนที่จะจ่ายเพื่อระดับยกระดับคุณภาพของชีวิต ให้เป็นบ้านที่น่าอยู่เป็นโฮมฟิตไปในตัวได้นะคะ แปด ธุรกิจการผลิตบรรจุภัณฑ์สินค้า รูปแบบของธุรกิจที่น่าลงทุนในปัจจุบัน เติบโตอย่างน่าจับตามอง นอกจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาแล้ว ทำให้การตลาดผลิตเพิ่มมากขึ้น พบอุปสงค์เพิ่มขึ้นต่อการอุปโภคบริโภคผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเพื่อสุขภาพ การสร้างบรรจุภัณฑ์ที่มีจุดเด่นของแบรนด์ต่างๆ เป็นหนึ่งในการแข่งขันทางการตลาดเพื่อให้เกิดการจดจำ มีหลากหลายเพื่อเน้นจุดขายที่ไม่เหมือนใคร ไอเดียการสร้างสรรค์เพื่อให้ความแปลกใหม่กับบรรจุภัณฑ์ที่มีให้เลือกมากกว่าแต่ก่อนนะคะ นำไปสู่จุดแข็งของธุรกิจที่สามารถเติบโตไปได้ในระยะยาว เก้า ธุรกิจดูแลสิ่งแวดล้อม กระแสรักโลกในตอนนี้กำลังมาแรงค่ะ แถมยังถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจอย่างมากอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากลูกค้าให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งแวดล้อม เรียกได้ว่าการให้คุณค่าในด้านสินค้าสำคัญยิ่งกว่าราคานะคะ หากดูแลคุ้มค่ากับการดูแลโลก พวกเขาก็พร้อมที่จะจ่าย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่ใหญ่มากแต่กำลังซื้อสูง โดยธุรกิจที่น่าจับตาเช่น อากาศออร์แกนิก ธุรกิจรีไซเคิล แพคเกจจิ้งรักโลกนะคะ ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเป็นต้น สิบ ธุรกิจรับทำคอนเทนต์ออนไลน์ เมื่อสื่อโซเชียลมาแรงในยุคนี้ และเพิ่มมากขึ้นในอนาคตอย่างมีนัยนะที่เห็นได้ชัดนะคะ ธุรกิจที่น่าสนใจอย่างการทำคอนเทนต์ออนไลน์ ก็ไม่ควรได้รับการมองผ่าน เนื่องจากว่าผู้คนต้องการความพักผ่อนหลังจากเลิกงาน การได้เสพคอนเทนต์ที่ไม่ต้องเครียด เน้นความผ่อนคลาย จึงได้รับความสนใจมากขึ้น ธุรกิจต่างๆที่ทำหน้าที่เป็นผู้สร้างสรรค์ไอเดียด้านการทำคอนเทนต์ออนไลน์สู่ตลาด ออก อ่า สามารถกอบโกยรายได้อย่างต่อเนื่อง เพราะการสร้างคอนเทนต์สามารถต่อยอดให้กับแบรนด์ต่างๆ ในโลกธุรกิจได้มากมาย อีกทั้งพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เท่าทันต่อการทำโฆษณา ดังนั้นแบรนด์จึงจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาเหล่าคอนเทนต์หรือครีเอเตอร์ต่างๆ ช่วยเล่าเรื่องให้ดูแนบเนียน สิบเอ็ด ธุรกิจด้านสินค้าทดลองค่ะ หากผู้คนสงสัยว่าธุรกิจมีอะไรบ้างในด้านสินค้าทดลอง และถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าลงทุนนะคะ ในอนาคตที่น่าจับตามองอย่างยิ่งจริงๆเลย เป็นเรื่องไม่ยากเลยนะคะ ที่จะมองธุรกิจนี้ให้ออก โดยจากสิ่งที่ขาดแคลน แต่ก็ยังต้องการให้ผู้คนในปัจจุบันนั้น การหาสิ่งที่เข้ามาทดแทนได้และยังไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย ไปจนถึงขั้นตอนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สะท้อนด้วยเรื่องราวของสินค้าที่ช่วยคุณค่าในตัวของตัวเองนะคะ เช่นอาหาร plant-based ชีสจากพืช เนื้อสัตว์จากเต้าหู้ ไฟฟ้าจากกังหันลม พลังงานโซลาร์เซลล์ เป็นต้น สิบสอง ธุรกิจด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ค่ะ การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ในยุคนี้ เหมาะแก่การลงทุนเพื่อเก็งกำไรเป็นอย่างยิ่งนะคะ ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจและกลับมามีบทบาท ส่วนใหญ่การลงทุนที่ดีมักจะเป็นคอนโดมิเนียมจากใจกลางเมือง ที่มีทำเลเหมาะแก่การพักอาศัย แวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งหมดนี้คือธุรกิจที่น่าสนใจและเป็นไอเดียสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจที่หลายคนนึกไม่ถึงค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าธุรกิจมีอะไรบ้างก็คงทราบกันแล้ว ทั้งนี้ก็อย่าลืมปัจจัยเรื่องทำเลที่ตั้ง ผู้คนที่สัญจรผ่าน กลุ่มลูกค้าบริเวณดังกล่าว แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าควรอยู่ในพื้นที่ที่เข้าถึงง่าย มองเห็นได้ชัด ทำเลดี ในย่านใจกลางเมืองหรือย่านที่พักอาศัย สามารถเป็นทั้งจุดเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างหลากหลายบนทำเลที่ยอดเยี่ยมและก็ทุกมิติของการใช้ชีวิตนะคะ มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ